พบเห็นสามีภรรยาตีกันเนี่ย แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันด้วย เราสามารถจะช่วยอะไรได้หรือไม่ และมันผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับสำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของกรณีสามีภรรยาเนี่ยทำร้ายร่างกายกันนะครับ สามีภรรยาทำร้ายร่างกายนั้นมีความผิดตามกฎหมายแต่ว่าสามารถที่จะยอมความกันได้ หากเราพบเห็น เหตุทำร้ายร่างกายเนี่ย ซึ่ง เราพบเห็นแล้วก็เป็นความผิดที่มีการกระทำซึ่งหน้า ประชาชนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะจับผู้กระทำความผิดได้นะครับ สามีหรือภรรยาทำร้ายร่างกายมีความผิดตามกฎหมายก็ ถ้าเป็นความผิดในฐานกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่พบเห็นการกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย ก็มีหน้าที่ที่จะแจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ โดยได้รับความคุ้มครองไม่ต้องรับผิดทางแพ่งทางอาญาและทางปกครอง การจะช่วยเนี่ยช่วยได้อย่างไร หนึ่ง เราจะต้องตั้งสติให้ดีก่อนที่จะหาทางช่วยเหลือ พบเห็นคนอื่นเนี่ย ตกอยู่ในอันตรายหากไม่เข้าช่วยเหลือผู้ถูกทำร้ายก็อาจจะเจ็บสาหัสหรือตายซึ่งตนเองอาจช่วยได้และประเมินเหตุการณ์แล้วไม่น่าจะต้องกลัวเป็นอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น สองเนี่ยเข้าไปห้ามแล้วก็เจรจาไกล่เกลี่ยถ้าประเมินสถานการณ์แล้วคนร้ายไม่มีอาวุธ สามารถเข้าแยกตัวออกจากผู้ถูกทำร้าย นะครับแยกผู้ถูกทำร้ายออกจากเหตุการณ์ ออกจากคนก่อเหตุได้นะครับ สาม รีบตามคนมาช่วย นะครับมาร่วมด้วย แล้วก็หาวิธีการและหาหนทางตามคนมาช่วยให้ได้มากที่สุดเพื่อช่วยระงับเหตุไม่ให้ลุกลามบานปลายเช่นรปภ.ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ สี่ โทรแจ้งหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือได้เร่งด่วนเช่นตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือเร่งด่วนสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดแปด มูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีสายด่วนหนึ่งหนึ่ง สามสี่ พบเห็นคนถูกทำร้ายไม่มีเหตุสมควรกลัวเป็นอันตรายไม่เข้าไปช่วยเหลืออาจมีความผิดนะครับเพราะฉะนั้น การพบเห็นคนถูกทำร้ายนะครับดูแล้วเนี่ยไม่มีเหตุสมควรที่จะกลัวเป็นอันตรายแล้วก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือก็อาจจะเป็นความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจเป็นความผิด เห็นคนอื่นตกอยู่ในอันตรายที่ตนอาจช่วยได้ และไม่น่าจะต้องกลัวเป็นอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่นแต่ไม่ช่วยตามความจำเป็นนะครับถ้าเราช่วยได้แต่เราไม่ช่วยตามความจำเป็นที่จะช่วยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องเอ่อรับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้พบเห็นคนถูกทำร้ายนะครับมีเหตุสมควรกลัวเป็นอันตรายไม่เข้าไปช่วยไม่มีความผิด นะครับอย่างไรกรณีที่เห็นพบเห็นคนถูกทำร้ายเนี่ยแล้วมีเหตุก็คือเช่น ผู้ ทำร้ายเนี่ยผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนผู้ก่อเหตุขู่ว่ามีอาวุธปืนแล้วก็ทำร้ายนะครับผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายแต่ผู้เห็นเหตุการณ์เป็นผู้หญิงเป็นต้นอย่างนี้ถือว่าผู้พบเห็นเนี่ยก็ อาจจะเป็นเหตุที่เรากลัวอันตรายแล้วก็อาจจะได้รับ อันตรายตรงนี้ถือว่าไม่มีความผิดนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ว่า เราเห็นแล้วเนี่ยสามารถจะช่วยได้นะครับแต่เราไม่ช่วย ตรงนี้จะเข้าข่ายความผิดจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้น กรณีผัวเมียตีกันนะครับถ้าพบเห็นเนี่ย นะครับเราสามารถ ช่วยได้นะครับแต่ต้องประเมินซะก่อนนะครับ ถ้าเป็นลักษณะผัวเมียสามีภรรยาทำร้ายร่างกายกันเนี่ย เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายแต่เป็นความผิดที่ยอมความกันได้ ถ้าเป็นการ ทำร้ายร่างกาย นะครับสามีภรรยาทำร้ายร่างกายก็มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หกพัน บาท แต่ถ้าเป็นการทำร้ายร่างกายจนเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจโทษก็จะเพิ่มขึ้นเป็นจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะ